เวียดนามกำลังจะแซงไทยจริงไหม ช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ประเทศที่ถูกนำมาเปรียบเทียบกับเศรษฐกิจไทย ไม่ใช่มาเลเซียอีกต่อไป เพราะมาเลเซียแซงไทยไปแล้ว และกำลังจะกลายเป็นประเทศรายได้สูงในอนาคตอันใกล้ วันนี้คู่เปรียบเทียบใหม่ของไทย คืออินโดนีเซียและเวียดนาม โดยเฉพาะเวียดนามที่ถูกพูดถึงมากที่สุด คำถามคือ เวียดนามกำลังจะแซงไทยจริงหรือไม่ ขนาดเศรษฐกิจของไทยและเวียดนาม ปีพ.ศ. 2567 เศรษฐกิจไทยมีมูลค่าประมาณ 461,000 ล้านดอลลาร์ รายได้เฉลี่ยต่อคนประมาณ 6,500 ดอลลาร์ เศรษฐกิจเวียดนามมีมูลค่าประมาณ 405,000 ล้านดอลลาร์ รายได้เฉลี่ยต่อคนประมาณ 4,000 ดอลลาร์ จะเห็นได้ว่าขนาดเศรษฐกิจของทั้งสองประเทศเริ่มเข้าใกล้กันมากขึ้น อัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจในช่วงหลายปีที่ผ่านมา เศรษฐกิจไทยเติบโตเฉลี่ยประมาณ2% ต่อปี เศรษฐกิจเวียดนามเติบโตเฉลี่ยเกือบ6% ต่อปี ถ้าแนวโน้มยังเป็นแบบนี้ มีโอกาสสูงว่าขนาดเศรษฐกิจของเวียดนามจะแซงไทยได้ในช่วงพ.ศ. 2571 ถึง 2572 แต่ถ้ามองรายได้เฉลี่ยต่อคน เวียดนามยังต้องใช้เวลาอีกนาน อย่างน้อย 15-20 ปี ค่าครองชีพและกำลังซื้อ ถ้านำค่าครองชีพมาพิจารณาร่วมด้วย ช่องว่างระหว่างไทยกับเวียดนามจะยิ่งแคบลง ในมุมนี้ขนาดเศรษฐกิจของเวียดนามอาจแซงไทยได้เร็วขึ้น แต่รายได้เฉลี่ยต่อคน ไทยยังนำเวียดนามอยู่ชัดเจน ประสิทธิภาพการทำงาน ประเด็นสำคัญที่สุดไม่ใช่แค่ตัวเลขเศรษฐกิจ แต่คือประสิทธิภาพในการทำงานและการผลิต ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา เวียดนามพัฒนาเรื่องนี้ได้เร็วกว่าไทย ทั้งการลงทุน การพัฒนาทักษะแรงงาน และการใช้เทคโนโลยีในการผลิต ขณะที่ไทย การพัฒนาในด้านนี้ค่อนข้างช้า เรื่องแรงงาน เวียดนามมีจำนวนแรงงานมากกว่าไทย และแรงงานโดยเฉลี่ยสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มได้เร็วขึ้น พูดให้เข้าใจง่ายคือ แรงงานเวียดนามพัฒนาความสามารถได้เร็วกว่า ในขณะที่ไทยเติบโตช้ากว่า สรุปแบบเข้าใจง่าย 1. เวียดนามมีโอกาสแซงไทยในแง่ขนาดเศรษฐกิจรวมภายในไม่กี่ปีข้างหน้า 2. ในแง่รายได้เฉลี่ยต่อคน ไทยยังนำอยู่ และเวียดนามต้องใช้เวลาอีกนาน 3. สิ่งที่น่ากังวลที่สุดคือความเร็วในการพัฒนา เวียดนามกำลังวิ่งเร็วกว่าไทย คำถามสำคัญจึงไม่ใช่ เวียดนามจะแซงไทยหรือไม่ แต่คือไทยจะเร่งเครื่องได้ทันหรือเปล่า